สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับสาววันอังคารก่อนนะคะ 15 วันนี้จะเป็นยังไงนะคะ การงาน การเงิน ความรัก คนโสดและคนมีคู่นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เล่นไพ่กันไหม 15 วันนี้นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ การงาน การเงิน ความรักนะคะ โอเค มาการงานก่อนเนาะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ใน 15 วันนี้นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับการงานของชาววันอังคารนะคะ อุ้ยทำไมจะดับ ไลฟ์นี้ไม่ค่อยได้นานเนาะ ทำไมเธอดับ 2 4 7โอเค แล้วทีนี้ การเงินเนาะ การเงินชาววันอังคารเป็นยังไงนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ วันนี้แบบไลฟ์แล้วก็พร้อมนอนได้นะคะ โอเค ทีนี้มาเรื่องคนมีคู่นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนมีคู่ 15 วันนี้นะคะ ชาววันอังคารนะคะ 15 วันนี้คนมีคู่ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ คนมีคู่และก็คนโสดเนาะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะ เราเปิดทีเดียวแล้วก็เราจะอันนี้ทีเดียวนะนะคะ อ้าวคนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนโสดนะคะใน 15 วันนี้เนาะ ถ้า 7 วันมันอันนี้ไปเอา 15 วันแล้วกันนะคะ โอเค จับมา3ใบ มา โอเคมาเปิดไพ่ได้เลยนะคะ ว่า วันอังคาร เป็นยังไงบ้าง เรื่องการงานก่อนนะคะ วันอังคาร การงาน รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ การงานก็เป็นทีมกันช่วงนี้นะคะ เป็นทีมกันนะคะ การงานดีนะคะ เป็นทีมกันนะ พูดกันเข้าใจกันนะคะ เรื่องการงานเนาะ มาทีนี้ เรื่องการเงิน โอ้ my god การเงินวันอังคาร รู้สึกว่าการเงินดูจะดีนะนะคะ มีนะคะ เหมือนคุณหาเงินด้วยตนเองนะ การเงินของคุณจะดีนะคะอาจจะไม่ให้ใครใช้ด้วยหรือเปล่านะคะ การเงินเดือนนี้นะ คุณอาจจะมีเงินเหลือนะคะ โอเคมาเรื่องคนมีคู่นะคะไพ่อยากบอกอะไร ว้าว คนมีคู่คะ อยู่ไม่ได้คุยกับคู่คุณเลยไหมนะคะ เหมือนให้ระวังการสูญเสียเนาะ ตอนนี้น่าจะแยกกันอยู่ไหมนะคะ วันอังคารถ้าคนมีคู่นะคะ คนมีคู่คนมีความรักนะคะ ช่วงนี้จะใน 15 วันนี้คุณกับแฟนจะแยกกันอยู่ไหม เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินไหม เงินอาจจะไม่เยอะมากนะคะ อาจจะมีปัญหากันนะคะ คุณกับแฟนอาจจะห่างกันนะคะ ให้ระวังหน่อยเนาะนะคะ อาจจะห่างกันนะคะ โอเค มาดูคนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนโสด คนโสดก็หาเงินค่ะนะคะ พึ่งพาตัวเองนะคะ คนโสดยังไม่ การคุยกันก็ยังไม่ค่อยเด่นชัดกับคนอันนี้นะคะ ผอมขาวนะคะ อาจจะความคิดเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือยังไงนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาต้องกล้าๆและใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ส่วนคุณก็ทำงานทำงานทำงานนะ ทำงานทำงานเงินเงินประมาณนี้นะคะ คุณชาววันอังคารเนาะ การพูดคุยกันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ อาจจะน้อยหรืออะไร โอเค มาโดยรวมนะคะ วันอังคารเป็นยังไงนะคะ ให้ระวังอารมณ์ร้อนนะคะ ให้ระวังอารมณ์ร้อนนะคะ วันอังคารคนที่เขาอาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็เด่นชัดก็คือคนอวบนะคะ อวบผิวขาวนะคะ เด่นชัดอายุอาจจะไล่เลี่ยกันนะคะ แต่ให้ระวังความอารมณ์ร้อนของคุณนะคะ วันอังคารช่วง 15 วันนี้นะคะ เรื่องการงานโอเค ไม่มีปัญหาอะไร การเงินโอเค คุณน่าจะเหลือเงินเก็บแล้วก็ไม่แบ่งให้ใครนะคะ วันนี้นะคะ มาเรื่องความรักเนาะ คนมีคู่ก็น่าจะวางห่างกันนะคะ คนมีคู่น่าจะทะเลาะกันเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรไหมนะคะ ก็ให้ระวังหน่อยเนาะ อาจจะมีการแตกหักกันบ้างนะคะ แต่ก็จะแก้ไขปัญหาได้ดีก็ค่อยๆคุยกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะแตกหักกันอยู่เนาะ น่าจะทะเลาะกันต่างคนต่างอยู่ไหมนะคะ ส่วนคนโสดก็เน้นทำงานเก็บเงินนะคะ ก็ต้องพึ่งพาตัวเองต่อไปนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คนมีคู่ คนโสดนะคะ ส่วนอันนี้ก็โดยรวมแล้วให้ระวังความอารมณ์วู่วามนะคะ แค่นี้อย่าใจร้อนนะนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ